สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ครับผมนี่ครับสวยงดงามอลังการมากครับผม นี่ครับจะสามารถถอดแยกจากฐานได้นะครับผม ฐานตรงกลางจะเป็นองค์พระพิฆเนศครับผมแล้วก็ขนาบซ้ายขวาด้วยพญาช้างครับผม เป็นเนื้อโลหะครับผมหน้าตักสิบนิ้วครับสูงสิบเอ็ดนิ้วครับผมองค์พระปิดทองคำแท้ทั้งองค์ครับผม นี่ครับสวยงดงามมากครับผมสร้างเพียงเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นครับ ปลุกเสกเต็มหนึ่งพรรษาครับผม นี่ครับผมด้านฐานด้านหลังจะเป็นองค์พญานาคครับผม นี่ครับผมชื่อรุ่นก็คือรุ่น สำเร็จรวยเจริญลาภครับผม นี่ครับผมวันนี้เป็นได้หมายเลขเก้าสิบเอ็ดนะครับผมจากเก้าสิบเก้าครับผม นี่ครับสวยงดงามมากอย่างที่ผมชอบก็คือตัวสังคติของท่านนะครับผมทำมาเป็นลวดลายอยู่แล้วครับผมบางคนเนี่ยมีพระบูชาอยู่ในบ้านเนี่ยอยากจะทำให้ท่านเป็นพระประธานประจำบ้านต้องไปหาผ้ามาห่มพระประธานครับแต่องค์นี้ก็คือท่าน ลงลายจีลงลายสังคติมาแล้วครับผม คือได้ไปนี่บูชาเฮงแน่นอนครับ